พี่น้อง พาเขาเลาะเมืองร้อยเอ็ด เวลาเร่งรีบ รถหลายแน่ เวลาเร่งรีบ เวลาเร่งรีบ อันนี้ทางสิเข้าเมือง แดดก็ป้องกัน ฮะ มันเอาลงรถหมดบ่ แว่นดำ เดี๋ยวมันแข้งก็สิว่าเท่าใดดอก มันซื่อตะเว็นพอดีนะ หน่วยตะเว็นพี่น้อง มันก็เลยเหลี่ยม แม่ก็มานำ เด็กน้อยก็มา นอนอยู่ข้างหลังพุ้น บ่ยอมมานั่งหน้า น้องพิมพ์กับน้องไม้นั่งอยู่หลัง เราก็เดินทางไปบ้านย่าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเมือง
บรรยากาศ นั่งดีๆ มันสิตก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เคาะบอกมัน
นั่งดีๆ มันสิตกน่ะ เออ มันเป็นของเล่นๆ นะมึงนี่ เฮ็ดเป็นของเล่นไปได้ นั่งลง นั่งลง
นั่งแล้วบ่ อิหยังสิขึ้นนั่งอันนั้นบ่
บ่แล้ว พอมันออกรถแล้วมันขับลาบไปพุ้น เอามันหยังเนาะนี่
แท็งน้ำใหญ่ ไว้ขาย
ลูกฟุตบอลใหญ่ติ
แต่กี้บ้านเฮาก็จั่งซี้เด้ เขาเจ้าเอาลง
สนิมกิน เขาเจ้าขาดนั่นรถมันบ่ได้ ต้องเฮ็ดพลาสติก อีกมันสนิมกินไว้ หน้าบ้านเฮาก็เข้ม
น้ำมันเหลือง เอา
ประปาบ้านเฮามันเข้ม
หม่องนี้มันโค้ง
มันต้องเป็นประปาใหญ่
เอา คือตีคู่กันอยู่จั่งซี้ คือบ่แซงกันน่ะ
ตีคู่กันอยู่นี่นะ
เออ
ไปก็บ่ไปล่ะ
เอาแม่นรถอันพ่วงเขาเจ้าบ่กล้าเหยียบมาเนาะ ค่ะซั่น
แดงก็บ่เหยียบ
เออ คันแดงก็บ่ขึ้น คันนี้ก็บ่ขึ้น
สิยิงกันบ่
อย่าเด้ ชีวิตลูกข่อยมีค่าเด้อย่าเด้อ
สิยิงกันบ่ สนามบิน คือว่าสิเข้าสนามบิน
เออแซงออกจั่งซี้แหน่นี่ล่ะคากันจุลูจักสิไปข้างใดเว้ย นึกว่ามันขี่รถคุยกันเอาโลด
เขื่อนลำปาว
โอ๊ย
บ่เป็น
ออกข้างพี่แต่ว่าแฮ่งอยู่เลนใน
แห่ งไปอยู่เลนในฮะ
คักเนาะ
ทางนั้นก็ออกข้างนั่น ทางนั้นยังไคอยู่มันออกได้อยู่ มันออกถูกอยู่
เดินทาง
ขี่ไปแล้วบ้าน
เออท่านนี้น่าจะเสียไปข้างหลัง
นำก้นเราบ่
เห็นเอา อันนั้น
ดีรถมาในซี่ขี้
เออ
เกียร์มาแบบสุด
เขียวเขียว นี่ก็เลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง
ขั้นนั้นมันเนี่ย
แม่น มันแล่นช้าน่ะ เป็นจั่งใดบุ มันก็เลยขวมหมู่น่ะ
ทำมัน ทำมันก็เหยียบต่อไปมันใช่ เพราะว่า
ก็น่าจะ5 โมงแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันแดด มันแฮ่งแดด
4 โมง 5 โมง
แม่นประมาณนี้ล่ะ มาเปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่ง ถนนหนทาง รอบเมืองร้อยเอ็ด เป็นจั่งใดแหน่พี่น้อง แปลนดีบ่ โอ้ย แสง ตะเว็นส่องตา ไฟแดง ไฟแดงหลายจักหน่อย
โอ้ยในเมืองแห่งหลาย
คันในเมืองแฮ่งจอด เที่ยละจอดก็ติด จอดก็ติดเลยเดะนี่ อันนี้เส้นรอบ เส้นรอบเมือง เราบ่เข้าข้างใน ยามนี้คนเลิกงานรถมันหลาย
โรงเรียน
แม่น เทิงเด็กน้อยเลิกโรงเรียน อ้าวมันบดไปแล้วหั้นมันออกมาอีกแล้วพระอาทิตย์ <laughs> เหลี่ยมอีกแล้วเนี่ย แหน่คนสิว่าคือบ่เอาลงมันเอาลงบ่ได้พี่น้องมันสิเห็นทะเบียนรถเพิ่นน้องบีถ่ายบ่ให้เห็นทะเบียน บางคนเพิ่นก็บ่ให้เห็นเดะป๊าดท้องฟ้าลายทำทายเลย พุบๆโผล่ๆพุบๆโผล่ๆอยู่นี่
ใช่มันตกเนี่ย
แดดแรง ปะน้องบีไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปว่าฮอดบ้านย่าแล้วเนาะเดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนบรรยากาศให้เบิ่งท้องถนนรอบเมืองก่อนเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า